ชวพลครับ ครับท่านชวพลท่านขออนุญาตฉาย powerpoint ครับ ผมอนุญาตตามข้อบังคับครับ เชิญครับ
เรียนท่านประธานสภา ท่านสมาชิก ท่านรัฐมนตรี ผมชวพล วัฒนพรมงคลครับ จากจังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสาครเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ติดทะเล แล้วก็มีแม่น้ำท่าจีนที่ ออก เอ่อปากอ่าวได้นะครับ ซึ่ง สิ่งที่ผมจะอภิปรายในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของปัญหาของการทำงานในเรื่องของกรมเจ้าท่านะครับ ผมเองเนี่ยได้รับเมื่อช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ก็ได้รับการประสานงานพูดคุยถึงปัญหาจากพี่น้องชาวประมง เกี่ยวกับเรื่องของการเดินเรือ ออกจากปากอ่าว จากแม่น้ำท่าจีน เขาก็ได้มาพูดคุยถึงเรื่องของ ร่องน้ำที่ตื้นเขินขึ้นนะครับ ซึ่งก็ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยทางกรมเจ้าท่าเนี่ยก็ได้มีการ ได้มีงบประมาณในการที่จะไปขุดลอกร่องน้ำ นะครับ ออขอสไลด์แผ่นแรกกันนะครับ อันนี้เป็นโครงการของเมื่อ ปี หกเจ็ด ที่กำลังดำเนินการอยู่ นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นการดำเนินการทุกปีนะครับ กรมเจ้าท่ามีงบประมาณประมาณ เก้าสิบ กว่าล้านนะครับ ในการที่จะขุดลอกร่องน้ำ โดยมีปริมาณงานเนี่ยก็คือประมาณ หนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยครับสไลด์ถัดมาครับ ที่ผ่านมาเนี่ยครับเจ้าท่าเนี่ยก็จะมีพื้นที่ขุดลอกเนี่ยตามแนวของแม่น้ำท่าจีน จนไปถึงปากอ่าว นะครับแล้วก็พื้นที่ตรงตรงนั้นเนี่ยก่อนหน้าที่จะได้มีการพูดคุยกันเนี่ยนะครับก็จะเป็นการขุดแบบ เอ่อแบบทั่วไปพื้นๆกระจายพื้นที่ตามแนวเอ่อ ที โอ อาร์ นะครับ ต่อมาเมื่อประมาณสองปีที่ผ่านมานะครับก็ทางจังหวัดก็ได้มีการนำปัญหานี้ขึ้นมาหารือทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนแล้วก็ส่วนของสมาคมประมงเอง ก็ได้มีการคุยเพื่อที่จะ หาวิธีแก้ไขปัญหา ร่องน้ำที่ตื้นเขินแล้วก็เป็นปัญหาในการเดินเรือ นะครับโดยที่ก็ได้คุยกับทางเจ้าท่าว่าเอ๊ะ เราจะทำอย่างไรถ้าถ้าที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งพื้นที่ทำตามร่องน้ำเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่ามันอาจจะมีเป็นบางช่วงที่ตื้น บางช่วงที่ลึกอยู่แล้ว นะครับซึ่งคนที่รู้ดีที่สุดเนี่ยครับก็คือคนพื้นที่ก็คือชาวประมงหรือคนที่ใช้ร่องน้ำนั้นนะครับ และเราก็ได้มีการพูดคุยจนถึงได้มีการ กำหนดจุดที่เป็นจุดวิกฤต ของร่องน้ำแล้วก็วางให้ทางกรมเจ้าท่าเนี่ยพูดคุยกับผู้รับเหมาเพื่อไปดำเนินการตรงจุดบริเวณนั้นให้ มากมีปริมาณงานที่มากขึ้นกว่าจุดอื่นๆนะครับขอสไลด์ถัดมาครับ อันนี้เป็นภาพของร่องน้ำบริเวณ แม่น้ำท่าจีนจนถึงปากอ่าวนะครับเส้นตรงนั้นเนี่ยก็คือเส้นที่ทางกรมเจ้าท่าเนี่ยวางแผนในการขุดนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีปริมาณเนื้องานที่เยอะเนี่ยก็จะอยู่บริเวณปากอ่าว นะครับ ปัญหาหนึ่ง ที่เราได้รับได้ที่ได้พูดคุยและก็ได้แก้ไขก็คือการกำหนดจุด ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกัน ได้เริ่มแก้ไขมาช่วงประมาณสองปีที่ผ่านมานะครับแต่ปัญหาถัดไป เป็นสิ่งที่ชาวสมุทรสาครและผมเชื่อว่าหลายจังหวัดที่ น่าจะมีปัญหาลักษณะนี้ก็คือ ขอสไลด์ถัดไปครับ จุดที่ทิ้งวัสดุ หรือทิ้งเรนหรือดินต่างๆที่ขุดขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่าทางเจ้าท่าต้องนำไปทิ้งกลางทะเล นะครับซึ่งพอไปทิ้งกลางทะเล ถึงแม้เจ้าท่าก่อนที่จะทำการขุดเนี่ยก็ได้มีการศึกษาแล้วแหละเขาก็บอกว่าเขาศึกษากระแสน้ำอะไรมาแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าถามกลับไปว่าแล้วจุดที่ทิ้งนั้นเนี่ย มีความตื้นเขินขึ้นมากขึ้นไหมเพราะโดยปกติถ้านำดินเลนไปทิ้งมันก็ต้องตื้นขึ้นถูกไหมครับ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ได้รับคำตอบคือก็ไม่ได้ตื้นขึ้น นั่นก็คือกระแสน้ำเนี่ยมีการพัด ดินเลนเหล่านั้น กลับเข้าสู่พื้น บริเวณร่องน้ำต่างๆนะครับหรือไม่ก็จุดนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการศึกษาว่าทิ้งไปแล้วมันมีประเด็นปัญหาเรื่องของกระแสน้ำในระดับจังหวัดเองเนี่ยผมเชื่อว่ามีหลายจังหวัดก็คงได้พูดคุยกันเรื่องนี้ว่าแล้วดินเหล่านั้นเนี่ยถ้าเราไปทิ้ง แล้วมันต้องกลับมาเนี่ย แล้วเราก็ต้อง ไปขุดลอกมันทุกปีเนี่ยคำว่าประสิทธิภาพของการขุดลอกเนี่ยมันจะมีขึ้นได้อย่างไรแล้วเมื่อไหร่การขุดลอกนี้มันจะหยุดได้ นะครับหรือถึงแม้มันไม่หยุดไม่ได้แต่ก็ทำให้มันน้อยลง นะครับ สไลด์ถัดมาครับ นะครับเนี่ยครับจุดที่ทางเจ้าท่าไปทิ้งคือกลางทะเล นะครับ สมุทรสาครเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีปัญหาของการกัดเซาะชายฝั่งป่าชายเลน นะครับภาพถัดมาครับซึ่ง ขอสไลด์ถัดมานะครับ ซึ่ง สมุทรสาครก็มี หลายพื้นที่ที่มีทั้งภาคเอกชน ภาครัฐที่ลงไปรณรงค์ ปลูกไม้ปักไม้ไผ่ชะลอคลื่นเพื่อป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง แต่เราก็เจอปัญหาในขณะที่ดินเหล่านั้น มันตื้นขึ้นมาในบางพื้นที่ ครับ ผมอยากจะขออนุญาตพูดถึงเรื่องของ การวางแผนการทำงานครับ สไลด์ถัดมาครับ เป็นเรื่องของคำแนะนำในการใช้งบประมาณแล้วกันนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราเราสังเกตมาตลอดว่าแต่ละปีแต่ละปีรัฐบาลต้องทำงบขาดดุล นั่นเพราะรายจ่ายเรามีมากขึ้น นะครับรายได้เราอาจจะยังไม่สูงพอ ฉะนั้นเนี่ยทำอย่างไรให้การ จะต้องลดรายจ่ายหรือไม่ก็อย่างน้อยก็ทำให้รายจ่ายนั้นมีประสิทธิภาพมากที่สุด นะครับเมื่อกี้ผมพูดไปถึงเรื่องของ ถ้าขุดแล้ว ปีละเก้าสิบล้านนะครับถ้าขุดแล้วปีถัดมามันขุดน้อยลงก็ใช้งบประมาณน้อยลง ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างแรก นะครับเมื่อกี้ที่อภิปรายไปตั้งแต่ต้น เริ่มแรกเมื่อก่อนหน้านี้ไม่เคยหารือกับผู้ผู้มีส่วนร่วมในพื้นที่เลยก็จะกลายเป็นว่าขุดลอกร่องน้ำนั้นขุดแบบสเปะสปะครับไม่รู้จุดไหนเป็นจุดวิกฤตบ้างณเวลานี้อาจจะได้รับการแก้ไขไปแล้วในการประสานงานนะครับแต่ปัจจัยต่อมาก็คือเรื่องของการทิ้งวัสดุที่เหมาะสมครับเป็นไปได้ไหมครับ ทางกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องผมเข้าใจว่าอาจจะเรื่องนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่กระทรวงคมนาคมเพียงอย่างเดียวอาจจะไปอยู่ที่กระทรวงทรัพย์ด้วยนะครับการหารือร่วมกันครับปัญหากัดเซาะชายฝั่งโดยเฉพาะป่าชายเลนซึ่งเป็นถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งเกิดของ สัตว์ทะเลมากมายเนี่ยนะครับ นำดินเหล่านั้นเนี่ยนะครับไป เสริมแทนที่เราจะต้องไปเสียงบประมาณในการที่ไปปักไม้ไผ่ชะลอคลื่น นะครับ หรือถ้ามันไม่ได้ตรงพื้นที่ชายฝั่งไปพื้นที่ไหนที่มันเกิดประโยชน์เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ ก็ทำให้เกิดพื้นที่เพิ่มเติมขึ้นมาได้โดยที่ไม่ต้องสิ้นเปลืองงบประมาณครับ อันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่อยากจะขอ เสนอแนะผ่านท่านท่านประธานไปยังรัฐบาลครับในการที่จะบริหารจัดการในเรื่องของงบประมาณเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เกิด ลดค่าใช้จ่ายได้เยอะที่สุดครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านชวพลมากครับ